ตา อ่า ค่ากาแฟ นานๆมาทีนะตานะ
ครับครับ
ไม่ได้มาหาบ่อย
อ้าวผมมาขอเยียครั
อ๋อ ไม่ต้องไหว้ค่ากาแฟแล้วกินข้าวยังเนี่ยเมื่อวานมาขโมยปลาตาไปสองตัว
บ
<laughs> โชว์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 กล้องหน่อยอืมเป็นไง
อืม ไซส์เนี้ยต้องประมาณนี้แหละ
เออหมายมหาชน
แล้วเบียร์นี่ต้องต้องอย่างนี้
เออกัดแล้ว หูสับเต็มข้อเลยเมื่อกี้ โอ้ย จังหวะ จังหวะสับเมื่อกี้ก็สับเต็มอยู่นะ เต็ม สับเลยเหมือนกันเต็มที่เลย แต่ นะอย่างว่าแหละเราบีบเงี่ยงอ่ะเออมันก็เลย ไม่เป็นไร ก็ถือว่าปล่อยน้องไปนะ อืมปลาเราเลี้ยงไว้เยอะเอาให้ได้นะเบียร์ไอ้เหี้ยฟองท่วมเลยเอาละเอาละเอาละเหี้ยเอาละไอ้เหี้ยเออมันต้องไซส์นี้ป๊อกป๊อกไม่ตกตัวเล็ก แล้วก็ ปล่อยไปก่อน <laughs> เอาไว้โตก่อนค่อยว่ากันไป ไซส์กับโล โดนเฉย หูไซส์กับโลเลยครับ ว้า สามขีดแปดนี่ ยก ยกลอยเลย รอดเฉยนะครับโอ้ ไซส์สวยไซส์สวยไซส์สวย ไปหาคลิปกันต่อนะครับว่าจะหาช็อตสวยๆมาฝากนานานะการทำคลิปนี่ยากสุดก็คือน่าจะเป็นการหาช็อตสวยๆนี่แหละครับบางทีทั้งวันเนี่ยไม่เจอหรอก กราบสวัสดีนะนาสายตกทุกๆท่านนะครับผมนะครับก็กลับมาพบกับผมเหมือนเคยนะครับน้ากอล์ฟ Street Fishing rimkhlong นะครับผมสายคลองนะครับอย่างที่ผมบอกบอกเลยนะครับคือผมสายคลองจริงๆนะครับคลองที่เป็นคลองอ่ะอืม บ่อนี่น้อยครั้งมากที่ผมจะเข้านะครับนอกจากไปชิงหลิวนะส่วนใหญ่ก็จะเดินคลองนี่แหละครับเดินคลองไม่ยุ่งกับนา นาใครผมก็ไม่เข้านะครับคลองล้วนๆนะปลอดภัยไม่ต้องทะเลาะกับใครเดินมันเรื่อยๆเปื่อยๆนะครับผม ปลามันอยู่ในคลองอ่ะเออ เดี๋ยวมันก็เจอเองอ่ะ ถ้าไม่เจอก็แห้วแค่นี้แหละประมาณเนี้ยไม่ได้ยากเย็นอะไรนะครับผม ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดสั่นกระดิ่งแล้วกดติดตามให้ผมด้วยนะครับจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะ ช่วงนี้ก็น่าจะห่างหายจากภารกิจบ้างแล้วนะครับผมออกมาลุยทำคลิปกันต่อนะไม่ได้ห่างหายไปไหนนะครับผม ลุย
ไม่กี่บาทเนี่ยน่าจะแพงอยู่แหละ ชุดเนี่ยชุดเนี่ย
ไอ้ลอกเนี่ยเหรอ
ใช่
ไอ้ตัวเนี้ยนะ เอาจริงนะ
ครับ
สองร้อย
ฮะ
เออ
อ๋อผมเคยเห็นคลิปนึงอ่ะช่องน้าเขานี่แหละ สองร้อยคันก็สองร้อย
เออคันก็สองร้อยเนี่ยสายอ่ะร้อยหนึ่ง เออ
ใช่ผมเห็นนะ
ก็รวมกันเป็น
ห้าร้อยเออห้า
เฮ้ยรวมใช่ไหมห้าร้อยไหมสองร้อยสองร้อย
ร้อยหนึ่ง
คุยร้อยหนึ่งเออ
ห้าร้อย
ห้าร้อยแต่เนี่ยชุดนี้ห้าร้อยอืม
ไม่ใช่ห้าร้อยหรอกนะคนนี้เขาเคยบอกผมแล้วคันคันนึงเป็นพันอ่ะ
น่ารักกันจริงเออ สวย เสียบ เราก็เดินต่อไป มันต้องอย่างนั้น เอาเว้ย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 นะเบียร์เว้ย
ไซส์นี้นะเบียร์
ไอ้เออมันต้องไซส์นี้ป๊อกป๊อกไม่ตก
ถ้าเป็นน้าเบียร์เนี่ยต้องเป็นไซส์นี้ อย่าโดด
เรียบร้อยเท็กซัส ยีดาโลก็มาว่ะ ว่ะ
กัดแน่นๆเลยเหยื่อลงกอสองทีเอง
เออ ของของหนึ่งนี้ไม่เคยทำให้ผิดหวังเลย
ตึ้ง
เออ ถ้าไซส์โคตรดี
ดีนะพี่ ดีนะพี่ก๊อฟยังทิ้งไว้ให้
มันขยับเลย แม่งขยับแล้วแม่งหาย
เออ มันขยับวนอยู่ตรงเนี้ย
เออ ผมว่าพี่หามันไม่เจอ
แล้วมันนอนอยู่ใต้แบบ คือประมาณว่าถ้ากูไม่ตี
เออ
มึงอดแน่
ไอ้แล้วแม่งก็ขยับไอ้เสร็จ
แม่งก็ไปนอนอยู่ตรงนั้นอ่ะ ผมเห็นแล้วแหละขยับอยู่วนไปวน
เออ
อะไรอยู่
เออ เออ
อ๋อ
โอ้แม่งงับ
งับกึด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 เลยอ่ะ
ก็คือเลยอ่ะอือ
ถ่ายรูปไหมหน่อย
ไหนดิเคลียร์ตัวเองก่อนโชว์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 กล้องหน่อยอืมเป็นไง
อืม ไซส์เนี้ยต้องประมาณนี้แหละ
เออหมายมหาชน
นะ แล้วเบียร์นี่ต้องต้องอย่างนี้
เออ
ตกปลาป๊อกโอ้โถ
นะ
แซวหมดโดน
เฮ้ยตัวใหญ่ด้วยค่อยๆยก เฮ้ยเจ็บเอ้ยเอาไว้เอาไว้เอาไว้
นะผมขอยืมครีมหน่อยนะ
เอาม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 า
นะผมขอยืมไม่ปลดตรงนู้นนะเดี๋ยวปลา
เออมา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 
จังหวะนะผมขอให้ปลดตรงนู้นได้ไหม
ฮะ
ยืมไม่ปลดตรงนู้นได้ไหม
เดี๋ยวดิ
จังหวะเก็บไอ้นี่เลยมึงจังหวะเก็บสายแล้วมันกระตุกเหรออุ้ยอุ้ยโทษครับ
เออ เอาตึ๊ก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  ระวังระวังจะถอยมาโดนคันเบ็ดนะ
ตัว
เอาไป
แช่งไปวิ่ง
ก่อนเราขึ้นก่อนเราขึ้นก่อน อืม น่าจะไซส์ดีอยู่นะตัวนี้ มา นับหนึ่งสองสามอุ้ยเกือบโล อุ้ย นี่ gripper ธรรมชาติที่นักตกปลาต้องมี <laughs> นี่เลยนี่ดูนะ gripper ธรรมชาติ มับ อุ้ยเต็มปาก นี่ดูไซส์ อุ้ยนั่นปักเลย เท็กซัส เมื่อไหร่ก็อร่อยไปแล้วไปแล้วไปชนน้ำเบียร์ไปชนน้ำเบียร์อุ้ย สายสวยกับอีซิวอ่ะ เดินเมื่อไหร่ก็อร่อย อีซิวตาหวาน สองจุดหก นิ้วนะจ๊ะนี่ ลอก สตี ซี ที เอส วี ที ดับเบิลยู ปี สองพันสิบเก้า นะครับ รอบ แปดจุดหนึ่ง ตัวเบ็ดดีคอยเบอร์สองตะกั่วสองกรัมสายหน้า เท่าเดิม นะเบียร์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  เออ
เฮ้ยตัวนี้มีไซส์ว่ะ
เฮ้ยเป็นไงนี่มันต้องต้องต้องไซนี้เออมันต้องไซนี้นี่
ต้องไซส์นี้ได้กินหน่อย
ถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูปสไตล์เท็กซัสอะนะครับ ยังไงก็ สนุกมาอะไรก็สนุกนะครับผม ช่วงที่หายไปไม่อะไรนะครับ พายุเข้า <laughs> เปิดฝืนออกมาครับโอ้กลับไปนอนสมเลยดีกล้องไม่พัง หมายคลองก็จะประมาณนี้นะ นี่ วันนี้สีน้ำรู้สึกจะออกเป็นสีขุ่นๆนะครับผม ถ้าสีแบบนี้นะเล่นใต้น้ำนะเล่นเล่น ลากพื้นน่าจะยากนะครับผม น่าจะต้องใช้แอคกอเร็วกอแบบ เหมือนเรียกปลาเรากอแบบ พิ้วๆมาเลยพอพิ้วๆมาเราจะไม่ปล่อยจมจนถึงพื้นนะครับเพราะว่าน้ำมันขุ่นปลาน่าจะมองไม่ค่อยเห็นนะครับผมแล้วก็อาศัยเสียบ เสียบหมายแม่นๆนะครับเสียบหมายแม่นๆคาดว่าถ้าตรงไหนมันมีตัวขยับแล้วก็ย้ำๆอยู่ตรงนั้นนะรับรองเป็นผล นะครับ คือ ได้ตึงมือแน่นอนนะ มาครับไปดูผลงานกันต่อว่าวันนี้ผมจะได้สักกี่แต้มนะหลังจากหยุดไปนานนะครับผมต้องกราบขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ บางทีก็ติดงานมั่งนะครับติดงานติดฝนมั่งผมก็ กระหม่อมบางซะด้วยนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe และกดสั่นกระดิ่งกดติดตามให้ผมด้วยนะไม่ได้ห่างหายไปไหนไม่ได้เลิกตกปลานะครับผม ภารกิจมันเข้ามาก็เลยจำเป็นต้องทำนะครับ ไปครับลุยกันต่อกับ Texas rig ครับ Street Fishing rimkhlong ไป มาแล้วเรือผ่านกลาง จึงว่ายข้ามทะเล ไปถึงทวีปโลกลาง ออกลูกเป็นเขาเป็นทาง ครับวิธีการซ่อมเหยื่อผมนะก็นี่เลยอุปกรณ์ คัตเตอร์นะหนึ่งใบแล้วก็ไฟแช็กนะครับ วิธีซ่อมเหยื่อใช้นะ แล้วก็ลน ลนไฟให้มันร้อนนะครับ แวบ ตอนเสร็จปุ๊บเราก็เสียบลงไปเลยซึบแล้วเราก็บีบ ปาดหัวอ่า นะ แล้วเดี๋ยวเรามาลดหลังด้วย ปึ๊บแล้วก็ลนเลย ร้อนปุ๊บ ก็ลงตามรอยเลยชวบ กรีดไปก่อนชวบลนใหม่ กรีดแล้วเราก็ลนอีกที ให้ให้ไปคัตเตอร์มันร้อนๆปึ๊บ นาบเลย แปะ นี่แปะเรียบร้อยเสร็จแค่นี้แหละ นะเราก็ได้เหยื่อใช้แล้วไม่ต้องทิ้ง ใช้ให้คุ้ม โอ้โห สับเลยเออเยอะเออ เออ มันกัดไม่โดน มันกัดสนั่นป่าเลย เดี๋ยวกูจะทำมิโซะช่อนเดี๋ยวก่อนกัดอย่างนี้นะ อุ้ยเบี้ยวเบี้ยวเบี้ยวเมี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 ยว อุ้ยไซส์ดีไซส์ดีไซส์ดี ตื้อหน่อย นี่ไง นี่ไงนี่ไงอุ้ยหลุด โอ้ เอ้ยอ้วนตุ๊บเลย
ตัวที่พี่ก้าวทำหลุดอ่ะ
อะไร
ช่างดิช่างดิ
เหรออืม ใส่สวยอยู่
โดดด้วย
อืม เฮ้ย
อุ้ยไซส์ดีด้วย
หลบเลย โทษด้วยครับ หลบก่อนเลยกู รูด ฮึบ เออ อ๋อ เออไม่ถึงโลเออเขาบอกไม่ถึงโล
ช่วงไหนอะพี่
เออฝีมือฝีมือ
ช่วง ช่วงช่วงกลางปะ
ไซส์ใช้
นี่ไงเจอแล้ว
ไซส์ดีเนี่ยเขาเรียกไซส์สวยเลยเออ
กำลังดีเลย
สามขีดสี่ขีดเงี้ย สวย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  ไซส์สวยไหม เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ เออ
เว้ย
หมด
เอาอีก ขายป่ะ ได้
มาเดี๋ยวถ่ายให้
เออ
ใช้เหยื่อของอะไรกันวันเนี้ยมันมันฮุกเอาฮุกเอาวะ
อีซิวครับ อีซิว
เออ
สายหวาน
อะไรนะ อะไรนะ
อีซิว
อ๋อ
อุ้ยตาโบเลยเนี่ย อุ้ยตาโบเลยนะ
โอ้แล้วไซส์แต่ละไซส์มันนะ
อุ้ย อะไรอะ ตาโบเลยอะ ไม่หวานแล้วเนี่ย
ดูไซส์ ไม่น่าเกลียดด้วยเออ
เอากิฟเอา gripper นะ เดี๋ยวนี้เดี๋ยวคางทะลุ อุ้ยอันนี้ตาบอดเลยอะ
ฝีมือ ฝีมือฝีมือ เดี๋ยวมันตกปลาเก่งมันเล่นเทคตรงเท็กซัสกันโอ้ เอาเรื่องว่ะ
เหยื่อดี
เอาเรื่องจัดแต่แต่ละคนอ่ะโอ้ กูมีทายาทสืบสกุลแล้วเว้ย แต่แต่ไม่ดีอยู่อย่างอ่ะลอกอ่ะอย่าคว่ำอย่างนั้นสิลูก แม่กูสงสารจิ๋หายวะ อื
ออกไงวะ
ม บางคน อีกคนก็เดินเตะลอกอีกคนนึงก็คว่ำขมเมาวันดีคืนดีก็ปล่อยลอกลงน้ำล้างลอกไงอืม
เออ หมานเกินไงนะ
<laughs> นะ นะนะเขาบอกเอาคว้าแหดีกว่า <laughs> นะบอกคว้าแหแล้วเสื้อเหลืองมาหมด อ่าปลายฝนต้นหนาวแรก ของผมนะ หลังจากหายไปเลยเจอพายุเข้าไปไม่เป็นเป็ดเลยครับก็เลยหยุด ไปพักนี่ครับออกมาใหม่นะ หลอดเท็กซัสอ่ะอืม มันก็ นะได้เรื่อยๆยกเว้นฝนไม่ไหวผมแม่งหนาวนี่นะผมกับน้าเบียร์ก็รอดแล้ว
ได้มาสองตัว โอ้เพิ่งออกมาจากถ้ำนะครับผม
คือ
ถ้ำนานไปหน่อย
ไงก็ฝากติดตามกดไลค์กด subscribe และกดสั่นกระดิ่งไว้ผมด้วยนะครับคลิปหน้าเจอกันใหม่นะ ก็เริ่มออกตกปลาแล้วนะครับผมไปละคลิปหน้าเจอกัน ส่วนคลิปนี้ก็ bye bye สวัสดีครับ ไม่บรรยากาศไงหมายคลองบอกแล้วผมสวย ครับ